สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋าเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าก่อนไปรับชมเนาะ เราก็มาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบหก กันก่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบหก นอยเฉพาะกิจออก หกเก้าสาม เก้า มานะคะ พี่น้องจ๋าให้รูด เก้า เก้า มานะคะ อ่า เก้าสาม เข้าตรงๆนะคะ ส่วน สามหนึ่ง ก็หลุดไปเนาะ พิเศษบนออก แปดสี่แปด ก็หลุดนะคะ ส่วนพิเศษล่างออก แปดเก้า มี เก้าแปด นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนปกติบนออก หกเจ็ดแปด ล่าง แปดเจ็ด นะคะ อันนี้ก็หลุดนะคะ ส่วน วี ไอ พี ออก สามสามห้า นะคะ พี่น้องจ๋า หลุดนะคะ ส่วนล่าง สองเก้าเก้าสอง เข้าตัวกลับตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ พี่น้องตา ยินดีกับท่านที่รูดเก้าด้วยนะคะ อ่ะ เข้าสามคู่เนาะ พี่น้องจ๋า อันนี้ทับเลขแปดไปหน่อยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาตามต่อกัน ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ใครโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกน้องหวึงด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางเนาะ แต่ว่าวันนี้อ่ะแปดมาเยอะนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ถ้าใครตามชุดโค้งสุดท้ายของน้องหวึงคงได้นะคะ พี่น้องจ๋า สองเก้าตรงๆ แล้วก็ แปดเจ็ดเจ็ดแปด นะคะ โค้งสุดท้ายให้ไปแค่ไม่กี่ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ดทับยี่สิบเจ็ดแปดหกสี่ ฮานอย สูตรหนึ่ง เม็ดเดียว ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋า เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ อ่า วันนี้น้องหวึงก็จะพูดดังหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋า ฝนมาอีกแล้วนะคะ เหมือนได้เวลาเลยเนาะ ทุ่มหนึ่งก็จะตกเลยพี่น้องจ๋า อ่า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ เพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะ อ่า สำหรับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็จะให้วิ่งรูดที่ หก นะคะ วิ่งรูดที่ หก นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เรามารูด หก กันนะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋า คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะ อ่า สำหรับหกที่น้องหวึงชอบนะคะ พี่น้องจ๋า ก็คือหกสองนะคะ หกสี่ หกหก แล้วก็หกเก้านะคะ พี่น้องจ๋า หรือพี่ๆชอบตัวไหนก็สามารถเลือกดูได้นะคะ อ่า แล้วก็มีหกศูนย์นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า จดได้แคปได้นะคะ พี่น้องจ๋า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องบึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ